ไม่ชอบตัวเองเลยเปลี่ยนเป็นชอบเธอแทนได้ไหมคะ
ถ้าผมอยู่ถ้าเจอกันชีวิตจริงเนี่ยผมโดนหยิกตัวช้ำแล้วนะเนี่ยหนูขอเป็นผัวพี่แจ็คได้ไหม
พี่เนี่ยใบสุดท้ายแล้วถ้าผมหายก็คือหาย
2เดือนแล้วนะบอบอ
ครับ พี่ชอบผู้หญิงครับน้องเราแปลงเพศให้แกได้นะโอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับพี่เอ
บอกไปไม่ล่ำลาดี้เฮีย
ย
อย่าให้เจอนะคะพี่แจ็คทวีไม่ปล่อยพี่แจ็คแน่ อย่าเขินเลยนะคะเพราะถ้าเราคบกันเราให้สมบัติที่เรามีอยู่ให้เธอเลยค่ะที่รัก ขอกำลังใจในการเรียนในไต้หวันหน่อยได้ไหมนะบอบอ
คนไต้หวันเขาพูดภาษาไทยไหมถ้าเขาพูดภาษาไทยก็ไปเดินกันไปถามเขาว่าวันนี้เป็นไงบ้างสบายดีไหมข้าวหรือยัง
วันนี้เจอเรื่องแย่ๆมาเยอะทั้งวันเลยขอให้ทุกๆคนเจอแต่เรื่องดีๆเยอะๆนะ
สู้ๆนะครับผม เจอกันนะครับผมขอบคุณ50 bit นะครับขอบคุณ 10 บิตนะครับ
งั้นเดี๋ยวไปพูดจีนถามเขาก็ได้ 5,555
จัดไปครับโชว์ความเป็นไทยแท้ไปแล้วก็เดินไปถามคนไต้หวันว่าไอ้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 มีบอไอ้ไอ้มีบอ
พี่ชายผมนี้ผมจับขอกำลังใจหน่อยครับไม่อยากติดเครียดมากเลยพี่ชายแจ็ค
ไม่อยากติดเครียดมากเลยก็ไม่อยากติดก็จ่ายตังค์ไงครับไม่อยากติดก็ยัดครับผม
แกหล่อเกินไปหรือเปล่าเลยโดนปิดแจ็คกี้9แจ็คกี้ล่อ
100 บิตครับ ไม่อยากติดก็ต้องเรียนรอดอนะครับผม
IG ไม่มี ID ไลน์ได้ไหมแจ็คกี้9อึนกำมึม
จะเอาดีไลน์เลยเหรอเอาไปทำอะไรอ่ะขออย่างนี้กับทุกคนหรือเปล่าเราไม่ใช่คนแรกใช่ไหมถ้าเราไม่ใช่คนแรกเราไม่ให้นะ
เครียดมา3วันแล้วครับพอมาดูพี่แจ็ควันนี้วันที่4
อะฮะเครียดมา3 วันแล้วครับพอมาดูพี่แจ็ควันนี้วันที่4คือไงวะคือไปเครียดมาก่อนแล้วค่อยมาดูใช่ไหมสรุปว่าคือไม่ได้เครียดใช่ปะ
สวัสดีครับ2เดือนแล้วนะหวัดดีนะพี่ได้ใบแดงหรือดำ555รีเบิร์ทีวี5
เฮียจุกได้ใบแดงเอ้ยได้ใบเออใช่ครับได้ใบแดงฐานเรือครับ
ทวีรักพี่แจ็คนะคะ
โอเคเลขอะไร
ยอมรับว่าเป็นคนคิดมากค่ะแต่ก็ไม่มากเท่าคิดถึงคุณแจ็ค
นี่เหรอ หวานเจี๊ยบ หวานจ้า
ทวีรักพี่เจ็คทุกวันรักจริงๆนะคะพี่แจ็คสันหวัง
ครับผมดีแล้วครับรักพี่แจ็คสันหวังไว้เยอะครับเพราะว่าพี่แจ็คสันหลังยาวก็หล่อพอๆกันอยู่ทรงอ่ะคือทรงได้เอาง่ายๆคือทรงมีอ่ะคือมีทรงอ่ะหน้าตาคล้ายกันเลยเอาจริงๆอ่ะคือหน้าตาแบบทรงเดียวกันอ่ะเหมือนแบบเหมือนเกิดมาจากประเทศเดียวกันอ่ะเอาจริงเอาจริงแจ็คหลังอาสติเลยครับน้องโอ้โหหล่อขนาดนี้ดูหน้าก็คม
หวัดดีครับตาหนวด
โอ้หนวดก็เท่โอ้โห
จุกติดทหารแต่เราอยากติดแกทำไงดี
ว้าย จริงเหรอจ๊ะใช่เหรอจ๊ะ
ทวีเบาหน่อยอย่าแซงคิว
โอ้โหส่งบิดบัฟกันเลยเหรอเกินไปปะ
ใครจะจีบรบกวนไปจับบัตรคิวต่อหลังโน่นเลยค่ะตอนนี้แถวหน้ายังไม่ขยับเลย ทวีว่าพวกพี่ควรหยุดนะคะเดี๋ยวทวีจะให้พี่แจ็คลง stream นะ
ให้พี่ลง stream ไม่ได้หรอกครับน้องเพราะน้องส่งแค่10 bit อะพี่ลง stream ไม่ได้หรอกถ้าน้องส่งมา100,000 bit อะไรเงี้ยพี่น่าจะลงได้อยู่ถ้าส่งมา100,000 bit ปุ๊บเนี่ยพี่ลงเลย
จะเผยแพร่ลัทธิแกที่ไต้หวันแต่เขาจะฟังแกรู้เรื่องไหมนะบก
ถ้าน้องส่งมา 100,000 bit เนี่ยพี่ลงเลย น้องใส่พี่มา100,000 bit เนี่ยพี่ลงไปเลยพี่ไปเลยวันเนี้ยหวานหวานเลย
เมื่อไหร่คิวจะขยับคะยังอยู่ที่คิว 5,585 อยู่เลยแจ็คกี้ 9แจ็คกี้ล่ออยากเห็นพี่แจ็คกี้จกปูนครับ
โอ้เยอะเกิน ไม่เน้นจกปูนครับผมเน้นจกข้าวเหนียวครับได้ไหม
ทวีขอตั้งใจทำงานเก็บเงินก่อนนะคะพี่แจ็คทีละ10ก็กินมาม่าแล้วค่ะ
<laughs> เราเล่นครับเราเล่นเราเล่นขอบคุณครับผม10 bit ขอบคุณ10 bit ขอบคุณ100 bit นะครับขอบคุณ100 bit จากพี่ RP นะครับขอบคุณ20 bit จากพี่บับเบิ้ลขอบคุณ100 bit พี่หนุ่ยนะครับขอบคุณ8 เดือนจากพี่กระชิกนะครับ
ไอ้มีละบ้ออ
ขอบคุณ100 bit จากพี่ฮาวานะครับผม
ทวีสู้เขา
ขอบคุณ10 bit นะครับขอบคุณ6 เดือนนะครับพี่เบส
แสนบิตรูปีได้ไหมครับ
ทบ2ครับจุกทบ2
ถึงพี่ไม่ชอบเราแต่เรามีตังค์ให้พี่นะคะ 5,555
โอ้โหรวยด้วยครับเนี่ยมีแต่คนรวยหรือเปล่าเนี่ย
ทร2ครับพี่ชายเป็นแฟนให้ไม่ได้แล้วชอบมาทำให้คิดถึงทุกวัน
ที่บ้
เหลือกี่คิวคะจะได้ยืนรอค่ะ
านขายขนมครกเหรอครับเห็นชอบหยอดชอบแต่หยอดไม่เห็นมาชอบเราบ้างเลยอุ๊ย คิดได้ไงวะเฮ้ย
โอ้ยอย่าเลย
ถ้าอยากรู้ว่ารวยไหมลองมาคบกันไหมล่ะคะ 555
โอ้โห เฮีย
เฮ้ยไม่มีหรอกคำว่าเสมออ่ะ
ไม่ชอบตัวเองเลยเปลี่ยนเป็นชอบเธอแทนได้ไหมคะ
ถ้าผมอยู่ถ้าเจอกันชีวิตจริงเนี่ยผมโดนหยิกตัวช้ำแล้วนะเนี่ยจริงอะโดนแบบจับแขนนะตัวช้ำอะแขนนี่เล็กๆอยู่โดนจับแขนโดนช้ำไปหมดละ
เว้ยเหี้ยปัญญาอ่อนคนอยู่ 7-8 คน
ถึงพี่ไม่รักทวีทวีก็จะรักพี่ไปชัวนิรันดร์ดีครับตาแจ็คพ่อพิมพ์นิยม
กูก็อุตส่าห์หนีไปได้เฮีย
เว้ย
ก็มา
ยังอุ้มไม่ได้เหรอ
ตอน
หัวที่ผ่าน
หนูขอเป็นผัวพี่แจ็คได้ไหม
ที่เนี่ยไปสุดท้ายแล้วถ้าผมหายก็คือหาย
2 เดือนแล้วนะบอบอ
ครับ พี่ชอบผู้หญิงครับน้องพี่เป็นผู้ชายเด้อหนูจะมาเป็นผัวพี่ไม่ได้เด้อเราแปลงเพศให้แกได้นะโอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับพี่เอ้ยมันก็หนักไป
บอกไปไม่ล่ำลาดีเหี้ยไม่บอกด้วยว่าโดน
มันเขี้ยวจะเงยอย่าให้เจอนะคะพี่แจ็คทวีไม่ปล่อยพี่แจ็คแน่
<laughs> กูไม่ใช่ละกูเริ่มแปลกๆละ
อย่าเขินเลยนะคะเพราะถ้าเราคบกันเราให้สมบัติที่เรามีอยู่ให้เธอเลยค่ะที่รัก
<laughs>
ตอนนี้คิวที่เท่าไรแล้วนะบอบอ
สามเจออยู่
ไม่รู้ครับไม่มีครับไม่มี
ชื่อไงที่มันปราบปีศาจอ่ะ
สมชายก็รักพี่แจ็คนะครับจุ๊บแก้มซ้ายจุ๊บแก้มขวาจุ๊บเหม่งจุ๊บมัว
ครับผมครับสมศักดิ์เอ้ยสมชาย
ผมบอกให้ขึ้นสถานะในเฟซกับผมตลอดไงพอสตรีมแล้วชอบปิดตลอดเลย
เมื่อผมว่ายน้ำไป15 นาทีแล้วผมจมน้ำอ่ะ
พี่ไม่เล่นเฟซครับน้องน้องผิดคนหรือเปล่าพี่ไม่เล่นเฟซเนาะ
ว่ายไปมาตินมารับอ่ะ
ชอบผลแล้วชอบเรายัง
ชอบผลแล้วชอบเรายังไม่รู้ครับ
สมศักดิ์ขอลัดคิวนะมีฟาสพาส
<laughs> มี easy pass ไหมล่ะเอาง่ายๆเอาแบบนี้ขอ easy pass ได้ไหมล่ะไม่รู้จักว่า fast pass คืออะไรขอ easy pass ก่อนได้ไหมไม่มีใช้เหมือนกัน
ผมชอบพี่มากครับพี่แจ็คเวลาผมท้อมาดูพี่จนตอนนี้หาเชือกอยู่ครับ
ไอ้ควายกูอยู่ยันเที่ยง
เออแล้วผมแคสพอดีไง
บ้านเรามีอู่ซ่อมรถนะมีที่ดินอีก10 ที่เราให้เธอหมดเลยนะคะถ้าเธอเป็นแฟนเราตอนนี้
ช่วยได้แล้วตอนนั้นอ่ะ แล้วผมแคสพอดีไงจังหวะแคสไงถ้าไม่แคสได้ช่วยได้แล้ว
ขอเป็นอู่ซ่อมรถโรลส์
55,555
ใช่ผมแคสผมเอ้ามึงโดนต่อได้ไง
รอยได้ไหมครับถ้างั้นอ่ะขอเป็นอู่ซ่อมรถโรลส์รอยอ่ะไม่ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรเงี้ย
แคส ผมแคสพอดี
เพื่อนผมเครียดมากเลยครับผมเลยบอกให้มาดูช่องพี่พรุ่งนี้เผาแล้วครับ
ใช่หรอ มา
เออไม่ได้เผาศพหรอกน่าจะเผาเตาทงเตาถ่านนั่นแหละน่าจะกินหมูท้ากันมีความสุขไงใช่ปะ
เต็มเลยนะ 7-8 คนเลย ไม่รู้อะแต่มันมีคนรอ7-8 คนอะ
ถ้าไม่รักก็ช่วยรับงานเราหน่อยได้ไหม ไม่สวยหรอกค่ะแต่มีมวยกับสาวแจ็คอยู่ 55,555 แจ็คกี้9ในซี่
ไอโมครับผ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 มครับ
อะไรนะพี่
มีแต่อู่ซ่อมรถเบนซ์ได้ไหมนะบอบอซี
ขอบคุณครับมีแต่อู่ซ่อมรถเบนซ์ได้ไหมนะเหรอ
สมศักดิ์ขอนัดทวีสมชายมาเป่ายิงฉุบแย่งตาแจ็คที่หลังไอคอนสยามนะ
เกินไป
ทวีไม่มีอะไรเลยนะคะพี่แจ็คไม่ต้องรักทวีหรอกค่ะขอถอนตัวละกันไม่อยากให้พี่แจ็คลำบากขอไปทำงานก่อนนะคะ
โอเค โอเคได้ครับผมเจอกัน ได้เลย
ได้นะคะพอดีว่าคิดจะทำอู่ที่ที่รักบอกอยู่พอดีเลยค่ะเป็นแฟนเราไม่จนนะคะแถมรวยมากด้วย 55,555
<laughs> โอเคสุลต่านทั้งนั้นเลยสินะเบื่อแล้วแมวอู่ซ่อมรถแล้วขอซื้อประเทศประเทศหนึ่งได้ปะซื้อประเทศหนึ่งให้ดูหน่อย
ถึงผมเป็นผู้ชายแต่ผมก็รักพี่นะครับผมมีแค่หัวใจดวงในออยออยกับวาสลายกระปุกหนึ่งไม่ว่าจะรวยแค่ไหนก็ต้องต่อแถวนะนะ
<laughs>
ไม่ค่อยมีตังมีแต่สวนทุเรียนพอได้ไหม
มีทุกอาชีพเลย
ผมหนีระดอเพื่อมาบอกชอบพี่เลยครับ
ผมหนีรอดอเพื่อบอกชอบพี่เลยครับน้องระวังสอหอใส่นะพี่เตือนไว้ก่อนไม่ค่อย work นะแผนเนี้ย
น้องชายผมชอบดูพี่ตอนดึกมากเลยครับได้ยินเสียงมันทำอะไรแปลกๆด้วย
ฮะทำอะไรวะ
ถึงเราจะไม่รวยเหมือนคนอื่นแต่ถ้าเรามี100เราให้เธอหมดเลยเดี๋ยวเรากินข้าวกับน้ำปลาเองแจ็คกี้9แจ็คกี้ล่อ
จริงอ่ะเกินไปปะ
เรามีสวนลำไยเผื่อแจ็คกี้ชอบ
เป๋า 220
ของมาก่อนครับเดี๋ยวจ่ายเงินครับ
ผลไม้รสหวานแจ็คกี้9 ฮาร์ดครับพอดีไม่อยากต่อแถวอาคาพอดีอยากใช้เงินซื้อของให้
เลขอะไรครับเลขอะไร
245 ครับ
ที่รักมากกว่ายืนรอมันนานก็เลยอยากนั่งรอบนรถเบนซ์อะนะ
กระเป๋าอะไรครับ กระเป๋า 631
<laughs>
5,555
245หรือเปล่า
อ่ะ 245 ครับ
คลั่งรักเธอมากแฟนผมชอบดูพี่มากเลยครับแต่ต่อจากนี้คงไม่ได้ดูแล้วมันจับได้ใบแดง
เออก็รอแฟนหน่อยแล้วกันนะไอ้ห่าเอ้ย2 ปีเว้ยอย่างน้อยเราก็ได้อยู่ด้วยกันหลังจาก3 เดือนเว้ยว่าไม่ใช่ละมึงเนี่ย
พอจะชอบหนุ่มวิศวะไหมจ๊ะ
<laughs> ขนลุก
เศษใจเหลือสมชายขอนะครับให้สมชายมีโอกาสสักนิด
ตัวพ่อก็แคร์บ้างเนาะตัวพ่อก็แคร์บ้างอุ้ย
love love
ซับมันมาลดต่อหน้าต่อตาเราได้ไงวะแกทำอย่างนี้ได้ยังไง
หนุ่มวิศวะไม่ชอบงานสาววิศวะขอแซงคิวนะแจ็คกี้9ฮาร์ดครับที่รักรอเราหน่อยนะคะเราจะไปเซ็นมรดกยกให้เธอหมดเลยอยากได้อะไรก็บอกนะคะ 55,555
โอ้ยรวยจริงๆคุยกับลูกเจ้าของโครงการ
7 ปีครับน้อง
หมู่บ้านหรือเปล่า
อย่าไปหวั่นไหวกับคนอื่นเลยนะคะคือผมห่วงพี่แจ็คครับเอาตรงๆผมชอบพี่แจ็คกี้ร้องเพลงปลอบหน่อย
เราไม่เป็นนะครับ
บ้านไม่ค่อยรวยหรอกค่ะแต่ว่าให้คนใช้ขึ้นไปเอาของให้ตอนนี้30 ปีแล้วค่ะคนใช้ยังไม่ลงมาเลย
เขาหลับหรือเปล่าครับน่าจะใช้ชีวิตอยู่บนนั้นหรือเปล่า
ว่ากูไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลงนะ
มาอยู่ปราสาทกับเราไหมหมายถึงปราสาททรายอะแจ็คกี้9แจ็คกี้ล่อแจ็คกี้9 แจ็คกี้ล่อ
อยู่ แบบไม่มีเหี้ยอะไรอะอยู่ไปวันๆอะคุมเกือบทุกอย่างแล้ว
ติดตามพี่มานานแล้วชอบพี่มากๆเลยค่ะพี่จุกถึงผมจะไม่ใช่เจ้าของพฤกษาแต่ผมพร้อมจะรับจ้างถางหญ้าไปสู่ขอพี่เลยตอนนี้คิวที่เท่าไรแล้วค่ะเลิก
คุมแล้วยังไงต่อ คุมแล้วก็เป็นเหมือนเมื่อวาน
เมื่อไหร่มันจะแข่ง
กับแฟนเพราะเธอคนเดียว
จบกันนะเว้ย
หกทีม final ก็น่าจะจบแล้วล่ะพี่เพราะหกทีมมันก็คัดแล้วปะ
ตัวเล็กสเปคใครไม่รู้แต่ตัวประมาณหนูพี่ชอบไหมคะจากอัครเดชเองค่ะหนูรักพี่มากๆนะคะจากสมหยอย
แข่ง ตัวมันจะยืดเกินไปอะเด้
เออครับผม
พักชมโฆษณาสักครู่ ad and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  ad And at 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 and at
ดู
and at
ดูคนถ่ายแค่ครึ่งตัวก็เพียงพอแล้ว
เธอขาโอโอนาแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
มันถึงที่
พี่ครับวันนี้ไฟจะดับอีกไหมครับพอดีรถขนหมูชนเสาไฟครับเพื่อนผมเบียวเป็นพี่ในชีวิตจริงมากเลยครับตอนนี้ขึ้นศาลแล้วครับคดีฟ้องชู้กับพรากผู้เยาว์
อ๋อพี่ไม่เคยมีคดีอะไรขนาดนั้นนะครับน้องพี่ไม่เคยมีคดีนะน้องผิดคนหรือเปล่าครับน้องพี่ว่าน้องน่าจะมาผิดซอยนะอันนี้พี่ไม่เคยมีคดีอะไรพวกนี้นะ
ราอูก็มีหัวใจ
หรอ
รถขนหมูชนเสาไฟแต่นางเล่นรัสถึงตี 4ครับพี่ที่นี้ที่ไหนใช้ที่รักอะเปล่าแจ็คกี้9ฮาร์ดครับพี่ครับผมอยากเท่เหมือนพี่บ้างผมต้องดูดด้วยไหมครับ
ดูดอะไรครับ น้องจะดูดอะไรอ่ะ